มาดูฟีเจอร์ใหม่ของโปรแกรม Photoshop สองพันยี่สิบสาม นะครับว่ามีฟีเจอร์อะไรเนี่ยที่มันน่าใช้น่าโดนบ้าง ฟีเจอร์ใหม่พวกนี้นะครับถูกประกาศในงาน Adobe Max สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ซึ่งบอกได้เลยว่าฟีเจอร์แต่ละอย่างที่ปล่อยออกมานะครับถือว่าแจ๋วมากๆ แล้วมันสามารถช่วยงานนักออกแบบ หรือว่าช่วยงานคนธรรมดาเนี่ยให้สามารถจัดการงานได้เร็วขึ้นได้อย่างดีเลย
ฟีเจอร์แรกนะครับคือ Object Finder ฟีเจอร์นี้นะครับจะคล้ายๆกับ Magic Wand นะครับแต่มันจะฉลาดกว่า ไปกดเลือกที่เครื่องมือ Object Selection Tool ได้เลย เสร็จแล้วให้ไปกดติ๊ก Object Finder นะครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปโดนวัตถุไหนนะครับ เช่นตัวคนหรือว่าทะเลท้องฟ้านะ มันจะขึ้นเป็นสีชมพูแบบนี้ให้เลยนะครับ สมมติผมต้องการกดเลือกที่ตัวคนนะ ผมก็กดคลิกที่ตัวคนได้เลย แล้วก็ทำการตัดเฉพาะ layer นั้นออกมานะครับ เท่านี้ก็จะไดคัตคนได้ง่ายมากๆแล้ว การไดคัตถือว่าเนียนมากๆเลยนะครับ ฟีเจอร์ต่อไปเนี่ยหากเราต้องการลบวัตถุอะไรบางอย่าง ให้เราใช้เครื่องมือเดิมได้เลย แล้วไปกดเลือกที่ delete and fill selection นะครับ เท่านี้วัตถุที่เราต้องการลบก็หายไปแล้วนะครับ แถมภาพก็ยังเนียนมากๆอีกด้วย คราวนี้ผมลบภาพม้าออกทั้งหมดเลยใช้ฟีเจอร์เดิมดูนะครับว่ามันเนียนมากๆ ฟีเจอร์ต่อไปนะครับหากเราต้องการไดคัตคนเยอะๆแบบนี้นะครับ ให้เราไปกดคลิกขวาตรง layer นะครับ แล้วทำการเลือก Mask All Object โปรแกรมนะครับจะทำการประมวลผลแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำการแยก layer ออกมาให้เราเลยนะ จะเลือกลบหรือเลือกไดคัตใครคนไหนนะครับ ก็กดเลือกลบที่ layer หรือว่าเลือกตรง layer ได้เลย เป็นไงบ้างครับ Photoshop ฟีเจอร์ใหม่เท่มากๆเลยเนาะ เป็นไงบ้างครับ Photoshop ฟีเจอร์ใหม่เท่มากๆเลยเนาะ